ก็ประกาศออกมาแล้วนะคะสำหรับสาวงามที่ผ่านเข้ารอบ หกสิบสาม คนสุดท้าย จากเวทีการประกวด Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากกรรมการได้คัดเลือกกันอย่างเข้มข้นผ่านวิดีโอของสาวงามทั้ง สองร้อยสิบสี่ คน เพื่อที่จะค้นหาผู้ผ่านเข้ารอบ หกสิบ คนสุดท้าย ซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นการฉีกกฎกันเลยทีเดียว เนื่องจากปกติแล้วเราจะต้องค้นหาผู้เข้ารอบ หกสิบ คน แต่ปีนี้เราตัดจบที่ หกสิบสาม คน เพราะว่ากรรมการเลือกไม่ได้ ซึ่งธีมหลักของการประกวดในครั้งนี้เนี่ยมีชื่อว่า Power of Passion หรือสตรีผู้ทรงพลังสู่เส้นทางแห่งชัยชนะนะฮะ ในออดิชั่นรอบต่อไปเนี่ยจะเป็นการสัมภาษณ์แบบตัวต่อตัว และจะถูกคัดเลือก สามสิบ คนเพื่อที่จะเข้าสู่เวทีจริง สำหรับท่านใดที่อยากจะเกาะติดนางงามในดวงใจ อยากจะรู้ว่าเขาทำอะไรบ้างเนี่ยสามารถติดตามได้ทุกๆแพลตฟอร์มของกองประกวดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี YouTube TikTok สามารถติดตามดูได้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในรอบ P-Day สามสิบ คนสุดท้าย วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย